ที่ว่างแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ระหว่าง ดำเนินการสรรหามหาวิทยาลัยที่จะมาดำเนินการสอบให้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการงานเลขากำลัง นะครับ ส่งต่อให้หลังจากที่ฝ่ายงานเลขาดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตำแหน่งที่ว่างนะครับก็จะจะนำเรียนว่า มีตำแหน่งที่ว่างรับต้นนะครับอันนี้ก็ว่างอยู่สิบแปดตำแหน่งนะครับ อันดับที่สามก็มีตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนักบริหารเจ็ดตำแหน่ง หัวหน้าฝ่าย บริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมหนึ่งตำแหน่ง นะครับ แล้วต่อก็ในรายละเอียดก็คอยคอยดูในประกาศแล้วกันนะครับก็ขอแจ้งข่าวให้ท่านได้รับทราบครับ
ขอขอบคุณท่านธินกรนะครับพุทธรานะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีโคตรนะครับในนามกจังหวัดนะครับก็แจ้งน้องๆเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับที่จะขึ้นสายงานบริหารขณะนี้ท่านท่านชัยวัฒน์ชัยเวชวิสิทธิ์นะครับท่านมาถึงแล้วครับกราบเรียนเชิญท่านครับ
กับท่านนายกสมาคมท่านคณะกรรมการ แล้วก็ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ทุกท่านท่านผู้บริหาร ที่มาแทนหรือว่า จะมีพนักงานบางส่วนมาแทนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่มาใช้สถานที่ห้องประชุมแห่งนี้ เป็นที่ในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ที่จะเป็นประโยชน์ในการบริหารราชการของพวกเรานะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านติด ราชการนะครับ ไป เข้าเฝ้าที่กรุงเทพมหานครนะครับท่านรองท่านอื่น ก็ไม่อยู่มีผมอยู่คนเดียวณเวลานี้นะครับก็เลย ได้รับโอกาสได้รับมอบหมายให้มาพบปะกับ พวกเราผู้บริหารท้องถิ่นในวันนี้นะครับ สืบเนื่องจากที่ท่านนายกศรีโคตรให้ข้อมูลเมื่อสักครู่จริงๆแล้วการ การสอบ เลื่อน สายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ ทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ กทั้ง ทุกกนะครับทั้งกจกทจและก็กอบตนะทั่วประเทศนะครับน่าจะน่าจะเปิดสอบพร้อมๆกันนะครับเห็นว่าพยายามจะกำหนดให้มัน เกิดขึ้นในวันเดียวกันด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ทั้งทั้งสามกนะครับก็เป็น เป็นโอกาสเป็นความก้าวหน้าเท่าที่ดูไทม์ไลน์เนี่ย จะเริ่มรับสมัครกัน ต้นเดือนมั้งนะต้นเดือนหน้า แต่ก็สอบน่าจะประมาณพฤศจิกาหรือไงนะครับ ก็แจ้งให้น้องๆเราได้เตรียมอ่านหนังสือการสอบก็ มีการว่าจ้างมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางนะครับ มา ทำการออกข้อสอบ แล้วก็ตรวจข้อสอบรวมไปถึงการสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ทางทางจังหวัดแล้วก็ กต่างๆนะซึ่งแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการ สอบอนุกรรมการสรรหาก็จะไม่ได้เข้าไป ไปล่วงลึกในเรื่องของการออกข้อสอบในเรื่องของการตรวจข้อสอบ หรือการให้คะแนนใดๆนั้นก็บอก น้องๆว่าให้มีความมั่นใจในเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ ให้อ่านหนังสือให้เต็มที่นะอย่าเที่ยวไป ไปวิ่งไปฝากไปเส้นไปสายไปจ่ายที่ไหนนะครับ ให้ให้อ่านหนังสือเป็นหลักนะครับ ผมพูดได้ว่าผมเป็น ประธานประชุม หนึ่งกก็คือกเทศบาลนะครับ แนวทางก็เหมือนกันหมดนะครับ
ความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านรองผู้ว่านะครับ ก็ ถือโอกาสเล่าให้ท่านฟังเลยนะครับว่า เราอยู่ในวาระเลยนะครับ บังเอิญว่าพวกเราเนี่ย จะไปอบรมสัมมนานะครับของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในเดือนพฤศจิกา ก็จะกราบเรียนเชิญท่านท่านรองนะครับ ไปในฐานะที่เป็นก กลางนะครับ เอาเรื่องสอบแข่งขันนะครับ สอบแข่งขันตอนนี้นะครับ อยู่ขั้นตอนนะครับที่ กระทรวงมหาดไทยทำหนังสือมาที่กรมส่งเสริมนะครับ เพื่อที่สอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ เรื่อง การ จ่ายเงินเสียสตุ้งสตังค์ให้กันที่เขาลงข่าวนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ปรากฏว่าทาง กรมส่งเสริมก็สอบข้อเท็จจริงไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ทำหนังสือไปที่ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยก็ทำหนังสือขึ้นมาอีกบอกว่าถ้าเช่นนั้น ให้ทำแผนการป้องกันการทุจริตให้หน่อย นะครับ ตอนนี้ก็เลยได้ทำแผนจาก กรมส่งเสริมนะครับ แผนป้องกันการทุจริตไปที่ กระทรวงมหาดไทยอีกรอบหนึ่ง ก็คาดว่า น่าจะจบภายในเดือนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เชิญมหาลัยนะครับ มาลงนามในสัญญานะครับ ก็คาดว่า น่าจะสอบได้นะครับ หกพันหนึ่งร้อย กว่าตำแหน่งนะครับ นั่นคือของ สอบแข่งขันนะครับ ส่วน สอบสายบริหารต่างๆนะครับ ก็อย่างที่ท่าน รองผู้ว่าได้พูดไปนะครับ มันมียกเลิกอยู่ตอนนี้อยู่ สิบหก เสาร์ ต้นเดือนของเดือนเมษายนนะครับ เป็นสองห่วงนะครับที่ ที่ทำการสอบรายบริหารนะครับ ส่วนข้อเรียกร้องนะครับที่ ที่ไปเรียกร้องที่กรมวันนั้นได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ คณะที่ไปสอบที่จังหวัดอุดร ที่เปิดสอบสี่จังหวัดนะครับ ที่บอกว่าขอใช้บัญชีข้ามจังหวัดนะครับ ก็ ที่พิจารณากรมนะครับ คณะกรรมการ บอกว่าไม่อนุญาตเนื่องจากว่ามันเป็นข้อกฎหมาย คณะกรรมการก็คงจะติดคุกกันทั้งหมดนะครับ ก็เลยบอกว่า ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ ส่วนรอบใหม่นี้นะครับ ท่านสามารถ ข้ามหรือว่า อยู่ในเขตนะครับ มันจะเป็นกลุ่มจังหวัด ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ร้อยเอ็ดของเรามันมี ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์หรือไม่ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นกลุ่มจังหวัดนะครับ ที่สามารถที่จะ ข้ามหากันได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยแจ้งในที่ประชุมนะครับ ส่วนเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ ในการจัดทำงบประมาณเดี๋ยวท่านเลขาลักกี้ก็จะไปเพิ่มเติม แต่ว่ารายละเอียดในคำขออะไรต่างๆ เราไปว่ากันที่ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ ที่ ที่เราจะหมดวาระนะครับ ได้พูดคุยกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ยุคไหนสมัยไหนก็มันสู้พวกเราทำงานเป็นทีมไม่ได้นะครับ ถ้าไปคนเดียวเนี่ยโอกาสของเราเนี่ยทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าร้อยเอ็ดของเราเนี่ยผมมองว่า ในการให้ความร่วมมือในการ จะทำอะไรเนี่ย เป็นทีมทั้งหมดนะครับ เราไม่ทะเลาะกันนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเรา
ก็ถือโอกาสที่ จริงๆแล้วเขาทางท่านนายกทำหนังสือเชิญผู้ว่ามาเปิดนะเมื่อกี้ถือว่าผมเปิดไปแล้วแล้วกันเนาะ นะครับก็ ก่อนที่จะมาที่นี่ผมประชุมอยู่ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ประชุมคณะกรรมการศูนย์ ป้องกันแก้ไขโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ก็ ต้องขอแสดงความขอบคุณท่านผู้บริหาร ทุกท่านนะครับที่ช่วยกัน ดำเนินการตามตามแผนตามโครงการในเรื่องของการให้วัคซีนเรื่องของการสำรวจ สุนัขแมวแล้วก็ปลอดโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ก็ก็เชิญชวนทุกๆอบตทุกๆอบตเราอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้มีแค่แค่สี่ห้าแห่งเองนะครับที่เข้ากระบวนการประเมินคือการประเมินเนี่ยมันจะเป็นผลดีที่ทำให้เจ้าหน้าที่เรา ดำเนินการ กิจกรรมได้ครบทุกอย่างนะมันจะละเอียดรอบคอบมันจะไม่มีการตกการหล่นการสำรวจก็ดีการ จัดหาวัคซีนก็ดีการให้วัคซีนก็ดีการเฝ้าระวังก็ดี การดูแลโรคทั้งทั้งในคนทั้งในสัตว์นะครับ นั้นก็อยากจะให้ท่านผู้บริหารได้ได้ส่งเสริมให้ ให้ฝ่ายงานของของท่านนะครับได้ได้ทำเรื่องนี้ให้ให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากที่เราทำกันอย่างเต็มที่ ยังรักษาไม่ได้นะครับเป็นแล้วถ้าไม่ได้รับวัคซีน ก่อนที่จะมีอาการเนี่ยก็จะเสียชีวิตทุกรายนะยังไม่มีไม่มียารักษาแล้วก็ ทิศทางของการระบาดตอนนี้มันเป็นขาขึ้นนะครับจากปีหกสองมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันยังมันยังขึ้นขึ้นอยู่ นะครับที่ประเทศไทย นะครับแล้วก็รอบๆร้อยเอ็ดเราก็มีมีบางจังหวัดมีหลายจังหวัดที่ที่มีในเรื่อง เรื่องที่เป็นภารกิจหน้าที่ของพวกเรานะจริงๆแล้ว แต่ละปีทางกรมก็จะสรรงบประมาณมาให้ก็ขอให้ให้บริหารงบประมาณให้เกิดประโยชน์แล้วก็ตรงไหนถ้าใช้งบของท้องถิ่นเราในการสนับสนุนเพิ่มเติมเช่นเรื่องการประชาสัมพันธ์ที่ไหนมีพื้นที่เหมาะนะครับ ที่จะเป็นที่ รับสุนัขไว้ไว้พักแต่มันก็จะเป็นภาระตามมาเรื่องการดูแล การกินการอยู่ของหมาแมวนะครับก็ ก็ถ้ามีได้ก็จะช่วยได้เยอะนะถ้าไม่มีจรจัดเราก็เราก็จะควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่อง เรื่องยาเสพติดนะครับ ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับทราบจากท่านนายอำเภอหลายๆท่านว่าได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจาก องค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับทั้งเรื่องของ การสนับสนุนกำลังคนกำลังพล หลายที่สนับสนุนงบประมาณมาเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ ค้นหานะครับการ ไปคัดกรองต่างๆว่าเป็นโอกาสของพวกเรา เอ่อ เรื่องเรื่องจัดการขยะ เห็นทาง ทางกลุ่มของ อะไรนะสุวรรณภูมิมั้งทางโซนใต้นะครับที่มีการเชิญผู้บริหารท้องถิ่นเราไปคุยกันว่าจะ มีการจัดการขยะเป็นโซนในตรงนั้นแล้วก็ จะมีพื้นที่รองรับจะมีระบบรองรับ เอาขยะไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าต่างๆเนี่ยตรงนี้ผมถือว่า ถ้าเราศึกษาให้ดีนะถ้าข้อมูลมันจริงมันจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ผมว่าก็มีประโยชน์เพราะตอนนี้เรามีปัญหาเยอะมากว่า ระบบจัดเก็บระบบเก็บขนของพวกเรามันมันไม่ไม่รับกับ ปริมาณขยะที่มีอยู่อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับมีหลายที่ ที่มีระบบเก็บขนแต่ว่าที่ทิ้งยังมีน้อยมีไม่พอระบบการจัดการ ที่ทิ้งยังไม่มีประสิทธิภาพนะครับยังมีการล้นเกินยังมีปัญหาแมลงวันร้องเรียนนะ มีหลายที่ที่ยังไม่มีระบบเก็บขน อย่างเนี้ยท่าน ท่านนายกหมู่มดนะ ก็ทุกข์ใจมามาหลายปีที่ขนก็ไม่มีที่ทิ้งก็ไม่มีนะก็เป็นทุกข์ ตรงนี้ถ้ามันถ้ามันเกิดขึ้นได้มันก็จะมีมีที่จัดการขยะได้ แต่ผมก็มองว่ามันก็ ง่ายหรือยากไม่รู้แต่ว่ามันมีมีคนที่อาสาทำนะตอนนี้ที่โซนใต้ที่สุวรรณภูมิใช่ไหมโซนกลางเนี่ย เทศบาลมันรองรับได้นิดเดียวนะครับเพราะครั้งแรกเลยไม่เคยประกวดมานานปรากฏว่าเกือบชนะเลิศนะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจังหวัดสะอาด ผมก็เชิญผู้ว่าไปรับรางวัลกับรัฐมนตรีมหาดไทย ต้นเดือนหน้าเนี่ย นายกไปด้วยไหม <laughs> ไม่รู้ผู้ว่าจะมอบผมหรือเปล่านะ นะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศเลยนะครับ แต่ว่าที่หนึ่งเนี่ยเป็นสุรินทร์ที่สองเป็นเราและที่สามเป็นมหาสารคาม นะครับเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ ก็ ร้านนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ <laughs> อย่างอื่นอย่างอื่นก็ ก็ไม่ต้องหวังมากถ้ามันจะมีโชคก็ว่าไป นะครับ ส่วนสมัยหน้าก็คงยิ่ง ยิ่งนั่นไปอีกนะครับ ได้วันก่อนปปชเข้ามาสัมมนากันที่ร้อยเอ็ดโฮเทลผมผมฟังผู้บริหารระดับสูงเขาพูดแล้วก็ ก็กังวลอยู่นะครับเขาก็จะเพ่งเล็งไอ้ที่มันเพ่งเล็งนั่นแหละอยู่นั่นแหละแล้วเราก็ ไม่พลาดใหญ่เราก็พลาดกลางไม่พลาดกลางก็พลาดน้อย น้อยน้อยเนี่ยก็บอกให้ ไม่ชี้มูลไม่ไม่ทุจริตไม่ชี้ทุจริตนะแต่ก็บอกว่า ให้ให้ผู้กำกับดูแล ดำเนินการ เรื่องการแต่งตั้งถอดถอนนี่ก็ลำบากใจเนาะ บางที เรื่องมาถึงจังหวัดมาถึงผู้ว่า ต้องแจ้งให้ผู้บริหารพักหน้าที่เนี่ยโอ้โห มันใหญ่มากเลยนะกว่าเราจะเลือกตั้งมาได้อยู่ๆบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะก็ ก็ตั้งหลักด้วยกันนะครับเราก็ถือว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับยังไงก็ เอาให้มันแสดงความสุจริตไว้ไว้เป็นหลักฐานเป็นที่ตั้งไว้ก่อนนะครับเขาจะมาสอบมาอะไรเราก็บอกก็ทำตามระเบียบขั้นตอนเจตนาบริสุทธิ์เรามีอยู่แล้วนะครับมันก็ ก็ขอให้ให้ทุกท่านได้ ทำหน้าที่จนครบวาระแล้วก็ได้รับเลือกตั้งกลับมาใหม่อย่างสง่างามทุกท่านนะ ก็คงเอาเท่านี้นะท่านนายก เหลืออีกสองสามนาทีท่านต่อ เชิญครับขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้ว่าด้วยครับท่านชัยวัฒน์ชัยเวชวิจิตรนะครับที่ท่านได้กรุณา เสียสละเวลานะครับได้มาเปิดการประชุมด้วยนะครับแล้วก็ให้ข้อราชการกับท่านผู้บริหารท้องถิ่นของเรานะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับท่านครับ
ท่าน ประธานในพิธีนะครับที่ท่านเสียเวลามา สละเวลาของท่านมาร่วม เล่าอะไรให้พวกเราฟังหลายอย่างนะครับก็ถือว่าเราได้ มีข้อมูลในการที่จะไปทำหน้าที่ของเรานะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงกันครับ ขอปิดประชุมครับ
นี้เป็นการประชุมสมาคม องค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่า ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชัยวัฒน์นะครับท่านได้มาให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ ส่วน วาระการประชุมครับเรามีเรื่องสำคัญที่ คุยกันวันนี้อยู่ สองสามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องการที่นายกสมาคม อบต.จังหวัดร้อยเอ็ดเข้าประชุมที่สมาคมอบต.แห่งประเทศไทย ก็นำเรื่องมาแจ้งให้ ทาง นายกของจังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับทราบนะครับก็คือเรื่อง การยกฐานะจากอบต.เป็นเทศบาล เรื่องที่สองก็คือเรื่องการใช้ที่สาธารณประโยชน์เรื่องที่สามเรื่องการ ใช้ที่ธรณีสงฆ์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการใช้ที่ ราชพัสดุนะครับอันนี้คือสี่เรื่องนะครับแล้วก็ได้แจ้งเกี่ยวกับ ในการ อบรมสัมมนา ของจังหวัด จังหวัดร้อยเอ็ดครั้งต่อไปที่เขาใหญ่นะครับซึ่งวันนี้นายก อบต.ทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแห่งมาครบนะครับเพื่อที่พวกเราจะได้ระดมความคิดนะครับในการที่จะนำเสนอเรื่องการของบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยการขอตรงจากสำนักงบประมาณนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องท้องถิ่นเราได้รับโครงการที่ดีๆด้วยกันนะครับก็มีเรื่องสรุปให้ ท่านได้รับทราบเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ